ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าวถึงวิธีการเลี้ยงลูก เพื่อจะย้ำเตือน ในสังคมเสมอๆแม้ท่านผู้ชมอาจจะผ่านการมีลูกไปแล้วก็สอนคนอื่นได้ วิธีการเลี้ยงลูกคืออะไร กอดกกกล่อมกล่าวส่งเข้านิทาเช้าขึ้นมาต้องปลุก บอกไปในตอนที่แล้วว่าปลุกลูกให้เป็นปลุกให้ตื่นปลุกให้ลุกปลุกปลอบปลุกใจปลุกปลื้มปลุกเสก มีทุกข์ต้องปลอบถ้าลูกมีทุกข์ต้องปลอบอย่าไปซ้ำ เด็กเขาไปเผชิญอะไรมาเนี่ยเขาน้ำตาไหลวิ่งมาหาเราเช่นหกล้ม เล่นในสิ่งที่เราห้ามไม่ให้เล่น ถูกเพื่อนรังแกมาอย่าตีซ้ำ อย่าดุซ้ำตราบใดก็ตามถ้าเขายังวิ่งมาหาท่านท่านยังเป็นบุคคลสำคัญของเขา แต่ท่านตีซ้ำไปเรื่อยๆในความผิดนั้นนะ ต่อไปเด็กทุกอะไรจะไม่กล้ามาหาท่านตายซะดีกว่า มีเรื่องอะไรไม่บอกซะดีกว่าแล้วมันจะเก็บอัดอั้นตันใจอยู่งั้นแล้วถึงเวลาแล้วเขาจะไปผิดทิศทาง เพราะฉะนั้น อย่าซ้ำเด็ก นี่แหละนะ มีทุกข์ปอบทำชั่วต้องปราบ ถ้าเด็กทำความชั่วชั่วชั่วของเด็กเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยที่โตขึ้น ถ้าจะปราบยังไงน้ำเย็นลูกยอก็ไผ่ น้ำเย็นปกติเลี้ยงลูกก็ต้องใจเย็นอยู่แล้ว ลูกยอทำดีก็ชมเชยแต่ก็ไผ่ มีการคาดโทษยังไงไม่ใช่ตามใจให้เขารู้ล่วงหน้าว่าถ้าเขาทำผิดอย่างนี้เขาจะถูกลงโทษอย่างนี้ครั้งที่เท่าไหร่ ถ้าลงโทษด้วยการตีไม่ได้ท่านก็เอาใบฟ้าทลายโจรให้กิน กินสด ก็ได้ต้มน้ำให้กินก็ได้ ให้กินเป็นอะไรเป็นผงก็ได้ มันจะทลายนิสัยจนโจรของเด็กออกไปเพราะเด็กจะเกลียดกลัวของขม เพราะฉะนั้นทำชั่วต้องปราบแสดงกิริยาหยาบต้องปราบออกสังคม ถ้าเขาแสดงกิริยาหยาบต้องปราบเราไม่เคยสอนเด็กให้ออกสังคม เด็กปัจจุบันนี้ออกสังคมจึงไม่เงียบ เมื่อไม่เงียบก็จะไปเกิดเป็นเหตุก่อเรื่องวิวาทแสดงถึงความใหญ่โต เขาจะด่าว่ารบกวนคนอื่นพ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วโตมามันขับรถมันก็จะขับรถแบบรบกวนชาวบ้านเขา มันเล่นมอเตอร์ไซค์ก็รบกวนชาวบ้านทำอะไรจะรบกวนชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นเมื่อจะเอาเด็กเข้าสังคมหนึ่งคนเนี่ยต้องสอนกันว่าจะพาไปนั่นไปนี่นะ แล้วต้องทำตัวอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ นี่ ถ้ากิริยาหยาบกลับมาอย่าไปดุต่อหน้ากลับมาต้องมาคุยกัน ตรงนั้นไม่ดีนะลูกนะตรงนั้นไม่ดีนะหนูนะเขาจะรังเกียจผ่านเดินผ่านพบผู้ใหญ่ไม่ดีไอ้อปึงปังไม่ดีเราต้องบอกเขา นี่ต้องปรามทำเร็วสามต้องตัดปล่อยเขียนไว้ที่บ้านเลยถ้าลูกหนึ่งติดยาสองติดการพนัน สามไปหัวร้อนเกิดเรื่องกับใคร ติดคุกสุตารางพ่อแม่จะไม่เยี่ยมเด็ดขาดต้องตัดปล่อยท่าน แต่ต้องเขียนให้เขารู้ล่วงหน้าและเวลาทำต้องทำให้จริงถ้าทำไม่จริงไม่ได้มันต้องเชือดไก่ให้ลิงดู หาวิธีการเชือดไก่ให้ลิงดู ถ้าเราไม่แยแสซะแล้วมันก็จบ ใครมันจะกล้าทำในเมื่อพ่อแม่ไม่ไปเยี่ยมไม่ประกันตัว ปล่อยให้มันบ้าตายอยู่งั้นมันอยากทำความชั่ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในการเลี้ยงลูกมันมีกลวิธีบางทีเราก็ดูว่าง่าย แต่บางทีเราไม่เคร่งครัดไม่ชัดเจนมันก็ดูเหมือนละเลยไป ก็ขอกล่าวเตือนท่านทั้งหลาย ในประเด็นนี้